ช่อง Tam Jai To Day บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าไม่ไว้หน้า ในห้องโถงทุกคนตกใจมากๆผู้หญิงประเภทไหนถึงทำให้คุณชายเย่นพูดชื่นชมขนาดนี้ และผู้หญิงในห้องส่วนมากต่างก็กรีดร้องออกมา คุณชายเย่นกำลังพูดถึงฉันอยู่ใช่ไหมมีผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งพูดด้วยสีหน้าบ้าผู้ชาย ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกทันทีเธอฝันไปหรือเปล่าด้วยหน้าตาทุเรศอย่างเธอคุณชายเย่นไม่เอาเธอหรอก ถ้าให้ฉันพูดคนที่คุณชายเย่นพูดถึงต้องเป็นฉันอย่างแน่นอน มีเพียงฉันคนเดียวที่คู่ควรกับคนสวยงามและสูงศักดิ์ที่คุณชายเย่นพูดถึงผู้หญิงคนนี้พูดแบบไม่อาย หัวล้านหลิวหัวเราะออกมาคุณชายเย่นเป็นคนนิสัยตรงไปตรงมาจริงๆไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนถึงได้คำชื่นชมจากคุณชายเย่นสูงขนาดนี้ ใช่แล้วคุณชายเย่นคุณเชิญผู้หญิงคนนี้ขึ้นเวทีหน่อยให้พวกเราได้รู้ว่าเธอเป็นใครและชื่นชมในความงามของเธออูจงกุ้ยพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วคุณชายเย่นรีบเชิญผู้หญิงคนนี้ขึ้นเวทีเลยทุกคนพูดตามทันที มีหลายคนฉลาดแค่คิดก็รู้แล้วนี่เป็นแผนการที่เย้นเฉิงตงคิดออกมา ดังนั้นพวกเขาก็ช่วยเหลือทำให้แผนการของเย้นเฉิงตงสำเร็จ ลีหมิ่นจูและหลินหยุนมองเหตุการณ์นี้อย่างเงียบๆ ลีหมิ่นจูหัวเราะอย่างเย็นชาคุณชายเย่น คนนี้มีเงินเยอะจริงๆจ่ายเงินหลายแสนหยวนเพื่ออยากเจอหน้าผู้หญิงเพียงคนเดียว ไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ในขณะที่หลี่หมิ่นจูเพิ่งพูดจบจู่ๆสายตาของเย้นเฉิงตงก็มองมาที่เธอ จากนั้นเย้นเฉิงตงก็กระโดดลงจากเวทีภายใต้สายตาของทุกคนเขารีบเดินมาถึงข้างหน้าของหลี่หมิ่นจู คุณผู้หญิงที่สวยงามคุณเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอบอกชื่อของคุณให้ฉันรู้หน่อยได้ไหมเย้นเฉิงตงยืนอยู่ด้านหน้าของหลี่หมิ่นจูเขาโค้งคำนับอย่างสุภาพและพูดอย่างสง่างาม ตอนนี้หลี่หมิ่นจูกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนทันที ดวงตาของหัวล้านหลิวฉายแววประหลาดใจไม่แปลกใจเลยที่เธอจะเป็นผู้หญิงที่คุณชายเย่นชอบ เธอมีความพิเศษจริงๆ อูจงกุ้ยพยักหน้าและถอนหายใจคุณชายเย่นเลือกผู้หญิงได้เก่งมากๆหน้าตาของผู้หญิงคนนี้ถึงแม้จะไม่ได้สวยที่สุดแต่เธอมีความสง่างามสูงสัก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆลีมินจูอึ้งไปเลยเธอมองเย่นเฉิงตงและพูดพึมพำผู้หญิงที่คุณพูดถึงคือฉันเหรอ เย่นเฉิงตงพยักหน้าอย่างจริงจังใช่ นอกจากเธอ ไม่มีใครคู่ควรกับคำชื่นชมของฉันแล้ว เพียงแค่คำพูดเดียวทำให้ผู้หญิงที่ดีใจพวกนั้นรู้สึกโกรธมากๆทันที จูๆลีหมินจูก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่อิจฉามองมาที่ตัวเองสายตาพวกนั้นเหมือนกับลูกธนูเลยถ้าสายตาพวกนั้นสามารถฆ่าคนได้หลี่หมินจูรู้สึกว่าตัวเองคงจะโดนลูกธนูยิงทะลุร่างกายจนตายไปแล้ว ลีหมินจูได้สติคืนมาทันทีเธอไม่รู้เย้นเฉิงตงชอบตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นรู้ว่าตัวเองกลายเป็นคนที่เย้นเฉิงตงชอบพวกเธอก็คงดีใจมากๆแน่นอน แต่หลี่หมินจูไม่ได้รู้สึกชอบเย้นเฉิงตงเลย ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมของคุณแต่ฉันมีแฟนแล้ว หลี่หมินจูพูดจบเธอก็ขยับเข้าใกล้หลินหยุนโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ถึงแม้หลี่หมินจินจูไม่ได้พูดว่าแฟนของเธอเป็นใครแต่ทุกคนก็เข้าใจในสิ่งที่เธอแสดงออกมา อย่างไรก็ตามสีหน้าของเย้นเฉิงตงมีแต่รอยยิ้มที่ดูฉลาดเขาไม่ได้รู้สึกผิดหวังหรือยอมถอยหลังแต่กลับมองหลี่หมินจูอย่างเงียบๆเขามองจนหลี่หมินจูรู้สึกกลัว คุณผู้หญิงฉันแค่ชื่นชมในความงามของคุณและอยากรู้จักคุณคุณจะมีแฟนหรือไม่ก็ไม่เป็นไร มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ มีแฟนแล้ว แต่คุณชายเย่นกลับไม่ยอมปล่อยเธอไปเหรอ คุณชายเย่นคนนี้มีรสนิยมแปลกๆสีหน้าของหลี่หมินจูเย็นชาขึ้นมาทันที เธอมองออกอย่างชัดเจนเย้นเฉิงตงดูออกว่าเธอกำลังพูดโกหก ดูเหมือนเย้นเฉิงตงคนนี้จะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีหลี่หมินจูพูดในใจ ถ้าเป็นอย่างนี้หลี่หมินจูก็ไม่เกรงใจอีกพูดปฏิเสธทันทีต้องขอโทษด้วยฉันไม่อยากรู้จักคุณ ในห้องโถงทุกคนตกใจทันที ผู้หญิงคนนี้พูดปฏิเสธเขา เธอไม่รู้จักคุณชายเย่นเหรอหรือว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยแต่โง่และไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของบริษัทไหหลานจำกัด ทุกคนต่างคาดเดาและมองไปที่หลี่หมินจูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูก ผู้หญิงพวกนั้นต่างก็รู้สึกหึงหวงและมองหลี่หมินจูด้วยสายตาไม่เป็นมิตร คือผู้หญิงโง่ๆคนนี้เล่นตัวมากๆคุณชายเย่นอยากรู้จักเธอ แต่เธอกลับพูดปฏิเสธ ฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไร้สมองและโง่มากๆคุณชายเย่นมองเธอผิดไป มีผู้หญิงคนหนึ่งสีหน้าเต็มไปด้วยความอิจฉาเธออยากจะแทนที่หลี่หมินจูมากๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเย้นเฉิงตงหายไปมองหลี่หมินจูและพูดอย่างเคร่งขรึมถ้าพูดอย่างนี้ เธอก็ไม่ไว้หน้าฉันเลยนะหลี่หมินจูหัวเราะและพูดต้องขอโทษด้วย แต่ฉันคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะพูดปฏิเสธคุณ กล้ามากสีหน้าของเย่นเฉิงตงเย็นชาทันที ลูกน้องที่อยู่ด้านหลังเมื่อเห็นเย่นเฉิงตงโกรธเขาก็ตะโกนด้วยความโกรธทันทีคุณชายของเราอยากรู้จักคุณมันเป็นความโชคดีของคุณแต่คุณกล้าปฏิเสธและยังเล่นตัวอีก คุณชายคุณดูอยู่ข้างๆฉันจะสั่งสอนเธอแทนคุณเอง เย่นเฉิงตงตะโกนทันทีถอยออกมาผู้หญิงที่งดงามขนาดนี้ไม่ควรใช้ความรุนแรงกับเธอ เขามองไปที่หลี่หมินจูด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และพูดถึงแม้ว่าเธอจะไม่ไว้หน้าฉันแต่ฉันก็จะให้โอกาสเธออีกหนึ่งครั้งถ้าคุณยอมพูดกลับคำ ฉันจะยกโทษให้เธอหลี่หมินจูพูดด้วยสีหน้าเย็นชาต้องขอโทษด้วยคำพูดที่ฉันเคยพูดฉันไม่เคยพูดกลับคำอยู่แล้ว ดวงตาของเย่นเฉิงตงเย็นชาและโหดเหี้ยมขึ้นมาทันที กล้ามาก กล้ามากๆเย่นเฉิงตงหันหลังและมองไปที่ทุกคน ในที่สุดสายตาของเขาก็มองไปที่หัวล้านหลิว ประธานหลิว ฉันได้ข่าวว่าคุณมีธุรกิจประเภทหนึ่งถ้าให้เงินก็สามารถทำได้ทุกอย่างใช่ไหม เย้นเฉิงตงถามด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หัวล้านหลิวเริ่มต้นธุรกิจจากการเป็นนักเลง ตอนนี้เย่นเฉิงตงต้องการให้เขาช่วยเขาก็ตื่นเต้นดีใจทันที ใช่ถ้าคุณชายเย่นยอมจ่ายเงินพวกเราสามารถจัดการได้ทุกอย่าง เย่นเฉิงตงพูดด้วยรอยยิ้มถ้าฉันจะให้คุณเชิญเธอมาที่ห้องนอนของฉันคุณต้องการเงินเท่าไหร่ หัวล้านหลิวหัวเราะเสียงดังออกมาในเมื่อคุณชายเย่นพูดแล้ว เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจจากฉันฉันไม่คิดเงินและจะทำเรื่องที่คุณชายเย่นพูดให้สำเร็จ เย่นเฉิงตงพูดด้วยรอยยิ้มฉันต้องขอบคุณประธานหลิวจริงๆไม่ต้องเกรงใจหัวล้านหลิวพูดจบก็มองไปที่หลี่หมิ่นจูสีหน้าเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมและรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ คุณผู้หญิงทำไมคุณต้องหาเรื่องให้ตัวเองด้วยอยู่ดีไม่ว่าดีหัวล้านหลิวพาลูกน้องหลายคนเดินเข้ามาหาหลี่หมิ่นจูอย่างช้าๆหลี่หมิ่นจูรู้สึกกลัวและเดินถอยหลังสองก้าวพวกคุณจะทำอะไร คุณน่าจะรู้สายตาของหัวล้านหลิวฉายแววเจ้าเล่ห์หลี่หมิ่นจูพูดด้วยความโกรธไสหัวออกไปไม่งั้นพวกคุณจะต้องเสียใจภายหลังแน่นอน อ้อฉันชอบเรื่องเสียใจคุณทำให้ฉันต้องเสียใจดูหน่อยสี่ห้าห้าห้าหัวล้านหลิวหัวเราะด้วยความดีใจและไม่สนใจคนอื่นๆที่อยู่บนเรือยอชต์ ตอนนี้น่าจะถึงน่านน้ำสากลแล้ว ตอนนี้ฉันทำเรื่องไม่ดีกับเธอก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งเรื่องของฉันอยู่แล้ว สาวสวยคุณคิดว่าฉันควรทำอะไรคุณดีฮ่าฮ่าฮ่า หัวล้านหลิวถูมือตัวเองและมือข้างหนึ่งของเขาก็จับไปที่หลี่หมิ่นจูทันที เธอบอกให้คุณไสหัวไปคุณไม่ได้ยินเหรอหลินหยุนที่ยืนก้มหน้าอยู่ข้างๆจู่ๆก็เงยหน้าขึ้นและจ้องไปที่หัวล้านหลิว น้ำเสียงของหลินหยุนเย็นชามากๆเหมือนกับกระแสลมหนาวทำให้หัวล้านหลิวหนาวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดร้อยโดนโจรสลัดโจมตี หัวล้านหลิวตกใจมากๆรีบหยุดการเคลื่อนไหวทันทีและมองไปที่หลินหยุน หลังจากตกใจแล้วหัวล้านหลิวมองเห็นเลนเห็นหลินเป็นแค่ชายหนุ่มอายุยี่สิบกว่าๆทำให้เขารู้สึกโกรธมากๆแม่งเอ้ยฉันโดนไอ้เด็กหนุ่มทำให้ตกใจกลัว ลูกน้องที่อยู่ข้างๆหัวล้านหลิวก็ตกใจเหมือนกัน ถึงแม้น้ำเสียงของหลินหยุนจะธรรมดามากๆแต่น้ำเสียงของหลินหยุนสามารถทำให้คนตกใจจนขนลุก มันก็เหมือนกับตอนที่อยู่ในความมืดอยู่ในห้องที่เงียบสงัดจู่ๆก็ได้ยินเสียงของมัจจุราชที่มาเอาชีวิต อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาได้สติลูกน้องพวกนั้นก็เหมือนกับหัวล้านหลิวพวกเขารู้สึกโกรธมากๆหนุ่มน้อย แกอยากตายใช่ไหม ถึงกล้าใช้น้ำเสียงอย่างนั้นพูดกับลูกพี่ใหญ่ของพวกเราลูกน้องคนหนึ่งด่าออกมาทันที หัวล้านหลิวเป็นคนละเอียดรอบคอบเขาหยุดลูกน้องที่กำลังด่าหลินหยุนเขามองหลินหยุนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและถามคุณเป็นใคร คนที่กล้าด่าหัวล้านหลิวมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือคนที่ตายแล้วประเภทที่สองคือคนที่แข็งแกร่งกว่าเขา ถ้าหลินหยุนไม่ได้มีฐานะที่ทำให้หัวล้านหลิวเกรงกลัวถ้างั้นหลินหยุนก็จะกลายเป็นคนตาย แน่นอนถ้าหลินหยุนมีฐานะที่ทำให้หัวล้านหลิวเกรงกลัวอย่างเช่นคนอย่างเย้นเฉิงตงเขาก็ไม่กล้าล่วงเกินผิดใจแน่นอน และเขาก็จะเหมือนลูกน้องที่คอยประจบหลินหยุน นี่คือวิธีการที่หัวล้านหลิวใช้มาโดยตลอดเขาเปลี่ยนจากนักเลงตัวเล็กๆกลายเป็นนักเลงที่มีอำนาจ หลินหยุนมองเขาด้วยสีหน้าปกติมองเขาเหมือนเขาเป็นอากาศฉันเป็นใครคุณไม่คู่ควรพอที่จะรับรู้รีบไสหัวไปสะ หนุ่มน้อย แกกล้าพูดอีกครั้งไหมลูกน้องของหัวล้านหลิวด่าทันที หัวล้านหลิวรีบหยุดลูกน้องทันทีหลินหยุนยิ่งแสดงความหยิ่งยโสหังออกมาเท่าไหร่หัวล้านหลิวก็ยิ่งไม่กล้าลงมือเท่านั้น ถ้าหลินหยุนไม่ใช่คนโง่ เขาคงเป็นคุณชายที่มีฐานะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หัวล้านหลิวยิ่งไม่กล้าลงมือมากขึ้น หนุ่มน้อยฉันจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับคุณบอกฐานะของคุณออกมาไม่งั้นก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจละกัน หัวล้านหลิวให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับหลินหยุนถ้าหลินหยุนไม่ยอมพูดฐานะของตัวเองออกมาก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีฐานะพิเศษเลย ในเวลานี้เย่นเฉิงตงที่ยืนอยู่ด้านหลังหัวล้านหลิวพูดด้วยรอยยิ้มประธานหลิว ทำไมตอนนี้คุณถึงขี้ขลาดขนาดนี้ แค่มดเล็กๆตัวเดียวคุณต้องระวังตัวขนาดนี้เลยเหรอ และอีกอย่างมีฉันยืนอยู่ด้านหลังของคุณคุณจะกลัวอะไรอีก หัวล้านหลิวรู้สึกอายทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเย้นเฉิงตงก็รู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ค่อยพอใจ หัวล้านหลิวตัดสินใจและพูดในใจใช่แล้วมีตระกูลเย่นค่อยสนับสนุนฉันอยู่ข้างหลัง ถึงแม้หนุ่มน้อยคนนี้จะมีฐานะไม่ธรรมดาแต่เขาก็สู้ตระกูลเย่นไม่ได้ ฉันยังต้องกลัวอะไรอีก เมื่อตัดสินใจได้แล้วหัวล้านหลิวมองหลินหยุนอีกครั้งด้วยสายตาที่โหดเหี้ยม หนุ่มน้อยฉันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครกล้าพูดให้ฉันไสหัวออกไป คุณมันก็แค่มดเล็กๆตัวหนึ่ง กล้าดียังไงมาดูถูกฉัน วันนี้คุณและผู้หญิงคนนี้ อย่าคิดที่จะหนีรอดไปได้ หัวล้านหลิวโบกมือส่งสัญญาณให้ลูกน้องและพูดว่าเอาเลยสั่งสอนหนุ่มน้อยคนนี้หน่อยแต่ห้ามทำร้ายผู้หญิงคนนั้น ลูกพี่ใหญ่ พวกเรารอคำพูดนี้ของพี่มานานแล้วลูกน้องของหัวล้านหลิว เดินไปหาหลินหยุนด้วยรอยยิ้มโหดเหี้ยม ลูกน้องวัยรุ่นหลายคนเพิ่งเดินเข้าใกล้หลินหยุนในรัศมีสามเมตรจู่ๆหลินหยุนก็จ้องไปที่พวกเขา ชั่วพริบตาลูกน้องหลายคนต่างคุกเข่ากับพื้นทันทีและร่างกายของพวกเขาก็สั่นด้วยความกลัว เมื่อฝึกถึงขั้นตัวอ่อนยาทองแล้วสายตาและลมหายใจของหลินหยุนทำให้คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถรับมือได้ นอกจากว่าพวกเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแต่นักเลงพวกนี้ไม่มีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้ว หัวล้านหลิวตะโกนด่าทันทีไอ้สารเลว พวกแกทำอะไรอยู่ สั่งสอนเขาสิพวกแกคุกเข่าให้เขาทำไม ลูกน้องหลายคนพูดไม่ออกพวกเขาในเวลานี้เหมือนกับกระต่ายตัวน้อยๆที่มองเห็นเสือร้าย แม้แต่เรี่ยวแรงที่คิดจะหนีก็ไม่มี ลูกๆพี่ใหญ่หนุ่มน้อยคนนี้น่ากลัวมากๆเขามองพวกเราแค่ครั้งเดียว พวกเราก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกสัตว์ร้ายที่กินคนกำลังจ้องมองอยู่ ใช่แล้วลูกพี่ใหญ่ ขาทั้งสองข้างของฉันสั่นไม่หยุด และฉันก็ยืนไม่ไหวพวกเราอย่าไปล่วงเกินเขาจะดีกว่าลูกน้องอีกคนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น ลีมินจูมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอึ้งไปเลย เธอมองไปที่ดวงตาที่สวยงามของหลินหยุนและสายตาของเธอก็เปล่งประกายทันที ไม่แปลกใจเลยที่ฉันมองเขาเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ฉันสนใจเขาทันทีหนุ่มน้อยคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน หลินหยุนเดินผ่านลูกน้องเหล่านั้นอย่างช้าๆและมองหัวล้านหลิวด้วยสายตาเย็นชาตอนนี้ฉันจะทำให้คุณรู้ว่าใครกันแน่คือมดตัวเล็กๆในเวลานี้ด้านนอกของเรือยอชต์จู่ๆก็เกิดเสียงวุ่นวายขึ้นมาทันที ลูกเรือคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยเลือดจู่ๆก็วิ่งเข้ามาอย่างโซเซตะโกนเสียงดังทันทีมีโจรสลัดทุกคนรีบหลบซ่อนเร็วๆปังปัง เสียงปืนดังขึ้นสองนัดลูกเรือคนนั้นเสียชีวิตทันที อักมีคนตายแล้ว ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ตกใจกลัวจนรีบวิ่งหนีทันทีและทุกคนก็กรีดร้องด้วยความกลัว เมื่อมองเห็นความโกลาหลเดิมทีหลินหยุนตั้งใจจะโยนหัวล้านหลิวออกไปแต่ตอนนี้เขาก็หยุดทันที โจรสลัดต่างชาติหลายคนที่มีปืนกลและปืนพกเดินเข้ามาร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยเลือดมีโจรสลัดสองคน ใบหน้ายังมีเลือดติดอยู่ โจรสลัดหลายคนยืนเป็นแถวหน้ากระดานมองเห็นความวุ่นวายในห้องโถงพวกเขารู้สึกดีใจมากๆฮ่าฮ่าเจมส์ฉันรู้สึกว่าพวกเขากลัวฉันมากๆฉันชอบเห็นความวุ่นวายโกลาหลแบบนี้ หัวหน้าโจรสลัดที่สวมหมวกคาวบอยเผยรอยยิ้มที่โหดเหี้ยมออกมาเขาชอบที่เห็นคนอื่นมองเขาด้วยสีหน้าหวาดกลัว เจมส์ยิงปืนสองนัดไปที่เพดานและตะโกนพูดเงียบเดี๋ยวนี้ ทุกคนสองมือวางไว้ที่ศีรษะและนั่งลง คำพูดนี้เขาพูดด้วยภาษาอังกฤษเนื่องจากคนที่อยู่ในห้องโถงต่างเป็นคนรวยทำให้คนส่วนใหญ่ฟังภาษาอังกฤษออก แต่ก็มีคนรวยหลายๆคนฟังภาษาอังกฤษไม่ออกและยืนอยู่อย่างนั้น เจมส์หยิบปืนพกขึ้นมาทันทีหลังจากเสียงปืนปังปังปังดังขึ้นคนที่ยังยืนอยู่โดนยิงตายทั้งหมด อาก ตอนนี้ทุกคนวางสองมือไว้ที่ศีรษะและนั่งลงทันที มีผู้หญิงบางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวพวกเธอที่เคยมีชีวิตที่สุขสบายไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อน เจมส์ ตรงนั้นยังมีคนยืนอยู่หนึ่งคน จู่ๆหัวหน้าโจรสลัดก็ชี้ไปทิศทางหนึ่งและพูดด้วยรอยยิ้ม เจมส์โกรธมากๆเขาหยิบปืนและเดินไปข้างหน้า ไอ้คนจีน แกฟังที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ลีหมินจูตกใจมากๆ และเตือนเขาด้วยน้ำเสียงเบาๆ หลินหยุนรีบนั่งลง พวกเขาเป็นโจรสลัดที่ฆ่าคนอย่างเลือดเย็นคุณอย่าไปล่วงเกินผิดใจกับพวกเขา หลินหยุนไม่ได้หันหน้ากลับมาเขามองเจมส์ที่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าปกติและพูด ชั่วชีวิตของฉันไม่เคยก้มหัวต่อหน้าใครมาก่อน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั่งลง เย่นเฉิงตงนอนอยู่บนพื้นมองหลินหยุนและยิ้มอย่างเยาะเย้ย หนุ่มน้อยคนนี้ไม่กลัวตายจริงๆ กล้าลองดีกับพวกโจรสลัดที่ฆ่าคนอย่างเลือดเย็น เขาต้องตายแน่ๆ หัวล้านหลิวที่นั่งอยู่บนพื้นก็พูดด้วยสีหน้าเยาะเย้ย หนุ่มน้อยคนนี้หาเรื่องตายชัดๆ เขาคิดว่าโจรสลัดพวกนี้สามารถพูดด้วยง่ายๆเหมือนกับพวกเราเหรอ เจมไม่ได้ยิงปืนทันทีเขารู้สึกว่าหลินหยุนทำให้เขาขายหน้าต่อหน้าของหัวหน้าโจรสลัดเขาจะทรมานและฆ่าหลินหยุนอย่างโหดเหี้ยม เมื่อเขาเดินเข้าใกล้หลินหยุนเจมยกปืนขึ้นมาและใช้ด้ามปืนทุบไปที่หน้าของหลินหยุน เพีย หลินหยุนสะบัดมือและตบหน้าเจมผ่านอากาศศีรษะของเจมหลุดออกไปทันที ทุกคนอึ้งไปเลยดูเหมือนว่าพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทุกคนก็ได้สติคืนมาอย่างรวดเร็ว มีผู้หญิงบางคนกรีดร้องด้วยความกลัว มีบางคนตกใจมากๆจนสลบไป แม้แต่ผู้ชายบางคนก็กลัวจนหน้าซีดโรคหัวใจเกือบจะกำเริบ โจรสลัดบางคนที่ได้สติคืนมาพวกเขาโกรธมากๆ มีโจรสลัดสองคนเรียกชื่อเจมส์ทันที หัวหน้าโจรสลัดคนนั้นถือปืนกลขึ้นมาและเล็งไปที่หลินหยุน ไอ้สารเลว แกกล้ามากที่ฆ่าเจมส์ คุณใช้เวทมนต์อะไรกันแน่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ